สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับกะ ทักทายกับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง กะว่าสิไปสวนครับมื้อนี้ว่าสิไปสวนว่าสิไปเก็บผัก มากินจักหน่อยพี่น้อง มี พี่น้องฝากของมาให้อีก สองคนเนาะครับเนาะ อันนี้จากพี่ไพลินครับ จาก จังหวัดแป้กะเจ้าพี่น้อง ภาคเหนือเนาะครับเนาะพี่ไพลินส่งของมาให้ครับ กำลังบอกเปิดสู่พี่น้องเบิ่งครับว่า เพิ่นส่งหยังมาให้ ส่งเสื้อมาให้ อ่า เสื้อ เสื้อหมอฮ่อมบ่ครับพี่น้อง นี่ ใส่เลย ใส่เข้าสวนพอดีแหล้วครับ อืม คืออยู่พี่น้อง เสื้อหมอฮ่อมครับ ขอบคุณ หลายๆกะเจ้า คนเหนือ คนเหนือชอบอู้ คนอีสานชอบเว้า แม่นบ่พี่น้อง นี่ นะครับ ใส่ลิดใส่ดีดพิณแล้วมึงส่ง เสื้อหมอฮ่อมครับ อันนี้จาก พี่คำนึงนวล สมุทรปราการครับพี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง ครับ ขนม เป็นขนมป๊าดบักหลายเลยครับขนม ขนมครับ ปากมัน เบเกอรี่ ปากมันเบเกอรี่พี่น้อง เป็นเบเกอรี่ ลองซิมลองซิมกันพี่น้อง ตื่นมาเช้าๆเบเกอรี่กับกาแฟก็คือสิเข้ากันอยู่เนาะครับเนาะ เป็นเบเกอรี่พี่น้อง เต็มกล่องเลยครับ นี่ครับ ปากมันเบเกอรี่ บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเองหรือว่า ซื้อส่งมาให้นะครับ ก็ขออนุญาตชิมก่อนพี่น้อง ช้อนก็บ่ได้เอามาครับ ขออนุญาตเนาะครับ แบบนี้แหละพี่น้อง อืม แซ่บครับ อืม เบเกอรี่ กินกับกาแฟสิเข้ากันอยู่ครับ ผู้ใด ผู้ใดเห็นบ่าวหนองบัวกินอยากสั่งก็ ลองโทรไปครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สามสองสองหนึ่ง ครับพี่น้อง ปากมันเบเกอรี่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเองหรือหยัง โฆษณาให้เพิ่น ช่วยกันครับยุคนี้เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้อง ผู้ใดอยากสั่งมากินก็ลองสั่งไปชิมเบิ่งครับ ไปครับพี่น้องเข้าสวน ไม่สวยคุณยายถ่าคุณยายทำกับข้าวอยู่ครับ คนเริ่มไปไร่ไปนาพี่น้อง ไปครับเข้าสวนครับ ได้ขนมไปนำ มันเสือเริ่ม เสืองามพี่น้องเสืองาม ใส่พอดีเลย <laughs> ครับบรรยากาศเช้าๆพี่น้องย่างเข้าสวนครับ หาเบิ่งผักไปกินจักหน่อยครับ เบิ่งกะหล่ำ กำลัง ห่อให้อยู่ครับแต่ว่าก็แมงลงจักหน่อย บางหัวก็ห่อ ห่อแต่บ่หัวใหญ่แล้วครับ นี่ สิก็ห่ออยู่ครับ ห่อให้อยู่ ซุมใดที่แมงบ่ลงมันก็ห่ออยู่ครับ แก่ถิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยผักชี หอมป้อม สลัดก็แก่แล้ว มะเขือก็ออกหน่วยเด้พี่น้อง แล้วพาเก็บมะเขือครับ นี่ เขือก็ออกหน่วยแล้วครับนี่ กินกับแจ่ว ออกหน่วย เขือ นี่ ฝนตกน้ำท่วมหญ้าก็ขึ้นนำ ว้ายต้องเป็นหวัดพี่น้อง เขือเทศครับ เขือเทศไปไว้ใส่ตำหุ่งกันนะ นี่ครับ เขือเทศเขือเทศ เขือเทศ ครับ เขือเทศ ไปไปต่อครับ เริ่มทั่วก้อนมาเนี่ย พริก แต่ว่าหญ้าขึ้นครับจะได้ไม่เสียหญ้าจากมือครับ ผักบุ้งปลาดมางามแต่บาดเนี่ย พี่น้อง โอ้ ด้วยพัดแซ่บแต่ งามพี่น้องผักบุ้ง ขนาด ต้องหลักเอาไปใส่กว่าหนู เบิ่งบักทั่วกันพี่น้องมานี่ กำลังออกหน่วยครับ หน่วยยังขึ้นหน่วยสั่นแต่ บักทั่วบ่พ่อน้ำ นี่ครับ ได้ซิมแล้วพี่น้องได้ซิมแล้ว ครับ ถั่วฝักยาว ถั่วถั่วถั่ว พอได้ตำอยู่ดอกพี่น้องถั่ว อันนี้เก็บมือเทื่อแรกครับมือแรกได้ครับที่เก็บถั่ว รอบแรกครับ หน่วยนี่ยาวเลย กินกับป่นกับแก้ว บ่คันใหญ่บ่เนาะ นี่ มาพ่อน้ำมื้อใดบุพี่น้อง นี่ เก็บรอบแรกครับเก็บรอบแรก นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับ ปลอดสารพิษตัวพี่น้องตัว กินรส ไม่ได้ฉีดสารเคมี กรอบดีปะยัง กรอบดีครับ มาเลยครับ คนแตงกัน ได้ไปกินบ่แตง แตงก็บ่งามพี่น้อง ว่าได้กินกับแจ่ว แตง นี่ถั่วลิสงครับถั่วลิสงกับมันแก้ว มันเทศ ถือฝนมากกำลังแตกยอดแตกหยังพี่น้อง ตรงนี้สิได้มาสะดิน ว่าสิลงถั่วดินต่ออีกพี่น้อง นี่ครับ เช้านี้พี่น้อง พืชผักอะ ได้บักเขือบักเขือเทศบักแตงบักถั่ว ให้พี่น้องเข้าบ้าน ถั่วยังเหลือตัวนี้ เก็บไปก่อน ซิมไปก่อน อืม กรอบดี เอ้าลืมเห็นตัวนี้ ลืมเห็นตัวนี้ โอ้งามอยู่ บ่ทันเต็มกับ ตะกร้าปานใดพี่น้อง บ่เต็ม ขนาดจะ สองสามต้นก่อนครับ นี่พี่น้อง คะน้าก็มีถั่วก็มีครับ กรอบกรอบมันมันปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ มันก็แดงน้ำแหน่จักหน่อยมันก็เลยเฮ็ดให้กรอบครับ เอาไปลวกแล้วมั้งพี่น้องคะน้านี่ ก็ได้ ได้หลายครับ ได้ทั้งถั่วทั้งหมักแตงได้ทั้งมะเขือมะเขือเทศ เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ต้องบอกว่ายากยากขายลอตเตอรี่ก็ว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมมันกลายเป็นอาชีพหลักแล้วพี่น้องเวลาอยู่กับมันซะส่วนหลาย ซั่วสิเลือกให้พี่น้อง ซั่วสิ ตอบแชตตอบหยังแล้วพี่น้องก็บ่ได้ลงคลิปโดนมื้อนี้ก็เลย พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนแล้วก็ได้เสื้อ หมอห้อมสวยๆแล้วก็ขนมเบเกอรี่นะครับเนาะก็ แซ่บๆพี่น้อง ก็ขอบคุณที่ ส่งมาให้บ่าวหนองบัว ทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งขนมครับ เข้าบ้านครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับ จักรยานคุณยายมา